ฮัลโหลครับพี่เกเรซิน เมื่อไหร่ผมจะได้ออกคลิปบ้างครับ ผมออกคลิปเดียวเองอะ
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างเลยน้องตอตตี้ทำไมไม่ไปถามจอห์นดี้ดูเราเผื่อมันมีอะไรให้ทำอ่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่ ถึงผมจะเป็นน้องเขา แต่ผมก็ไม่ถูกกับแมลงสาบเท่าไหร่
งั้นตอตตี้สนใจจะมาหาพี่ปะล่ะแต่นี่พี่จะเป็นราชาโจรสลัดเลยนะพี่อยู่โลกสามเลย
เอาเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมจะไปหาพี่เอง โดยที่ผมจะไม่ใช้ผลปีศาจด้วยซ้ำแต่ผมจะใช้แค่ดาบเล่มเดียว
เอาจริงดิแล้วแต่ตามพี่มาให้ทันละกันนะ
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพชูตัวอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
มาดูซิว่าไอ้ตอตตี้มันจะเกลือเหมือนพี่หรือเปล่า
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
สวัสดีสหาย Blox Fruits ทุกท่าน ขอแนะนำตัวอีกครั้งผมตอตตี้เอง เอเลี่ยนสุดน่ารักที่จะมาล้มเกเรซินในวันนี้ ภารกิจของผมคือตามหาพี่เกเรซินในโลก 3 แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่โลก 1 และผมก็เลเวล 7 มาพร้อมกับผลน้ำแข็ง และครั้งนี้ผมจะไม่ใช้หมัดและก็ผลน้ำแข็งเลย และ EP นี้ผมจะไม่ใช้ดาบโยรุด้วย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้กับตอตตี้ด้วยนะ โอเค let's go ด้วยความที่ผมไม่ใช้ผลปีศาจกับหมัดเลย พี่เกเรซินก็เลยบอกว่าน้องสามารถซื้อ game pass ได้ 2 อย่าง ผมก็เลยเลือกซื้อคูณ2 mastery กับคูณ2 money ผมหวังว่า 2 สิ่งนี้จะทำให้ผมนั้นไปหาพี่เกเรซินได้เร็วที่สุดตอตตี้ไม่รอช้าเดินมาหาคนขายดาบแล้วบอกว่าพี่ครับขอดาบสักเล่มได้ไหมแต่พี่ก็บอกว่าให้ฟรีไม่ได้นะน้องนะ พี่ขายดาบเล่มละพันดีที่พี่เกเรซินโอนเงินมาจากธนาคารกรุงไทยมาให้พอดี 1,000 บาท โอเค ผมก็ต้องเลือกแล้วว่าผมจะเอาดาบอะไรดีพ่อค้าขยันขยอให้ผมซื้อดาบที่มีชื่อว่าคัตลาสเพราะเขาบอกว่านี่คือดาบที่โจรสลัดใช้ ผมคิดว่าพี่เกเรซินก็น่าจะเคยใช้ดาบเล่มนี้ แล้วผมก็มารับ quest ทันที พ่อค้าบอกว่าตอนฟันให้น้องพูดว่าเซ็ตหยอเซ็ตหยอด้วยมันจะทำให้ดาบแรงขึ้น ผมก็เลยลองดูเซ็ตหยอเซ็ตหยอเอ้ยไม่เห็นแรงขึ้นเลย พ่อค้าหลอกกูหรือเปล่าตอตตี้ไม่รู้หรอกว่าคำว่าเซ็ตหยอแปลว่าอะไร แต่มันก็พูดทุกครั้งที่มันฟันด้วยความที่ตอตตี้นั้นมีผลน้ำแข็งติดตัวมาตั้งแต่เกิดทำให้คู่ต่อสู้ฟันเขาไม่เข้า นี่คือความสามารถของเขาว้าวสุดยอดไปเลย และถึงเวลาแล้วที่ตอตตี้นั้นจะต้องไปซื้อดาบเล่มใหม่ แล้วก็เหมือนเดิมพ่อค้าหลอกขายดาบคาตานะให้กับตอตตี้โดยบอกว่าดาบนี้โซโลเคยใช้มาก่อนทั้งที่ดาบเพิ่งตีขึ้นเมื่อวานนี่เองมันเคยใช้ตั้งแต่ตอนไหน แต่ถ้าฟันมันเท่ดี โอเคตอตตี้จะใช้ดาบนี้ตอตตี้ถามคนขายเรือว่าผมต้องไปเกาะไหนต่อ คนขายเรือบอกว่าน้องบ่าวอย่าไปฟาร์มที่อื่นใช่ไหมน้องบ่าวไปเลยเกาะลิงนะน้องบ่าวนั่นน่ะอยู่ด้านหน้านั่นเลยนี่นี่พี่ขายเรือให้เลยนี่ราคาถูกๆเลยนี่โอเคเอาไปเลยนะ คนขายเรือบอกว่าจะขายเรือให้กับตอตตี้แต่ที่ไหนได้เขาให้เราฟรีเฮ้ยคนที่นี่เขาใจดีเหมือนกันนี่นา หรือว่าเขาใจดีกับเอเลี่ยนอย่างเราเพราะเราน่ารักหรือเปล่านะตอตตี้วิ่งมาคุยกับคนใส่หมวกที่เป็นคาวบอยคนนี้เขาบอกว่าเว้ยนี่มาน้องตอตตี้นี่เป็นน้องของไอจอนดี้กับไอเกเรซินนี่ใช่ไหมงั้นน้องไปเลยนะไปตีลิงให้พี่หน่อยตอตตี้ก็เพิ่งเคยเห็นลิงครั้งแรกนี่หรือเปล่านะลิงทำไมตัวดำปีไม่ใช่ นี่มันลุงข้างบ้าน ลุงก็บอกว่า นายอยากได้ผลปีศาจไหมเดี๋ยวพี่หลอกขายให้เอาไหมราคา 20,000 นะ <laughs> ลุงมึงดูเงินกูด้วยกูมี300และที่สำคัญเราสัญญากับพี่เกเรซินไว้แล้วว่าเราจะไม่ใช้ผลปีศาจเลยเราจะใช้แค่ดาบเท่านั้นนี่หรือเปล่านั่นที่เรียกว่าลิงโอ้นี่เองตอตตี้เพิ่งเคยเห็นลิงครั้งแรกโอ้และตอตตี้ก็เอาดาบฟันกับลิงเลยโอ้ยลิงนี่มันเรียนมวยไทยมาได้ด้วยนั่นเนี่ยทำไมมันแข็งแกร่งจังเลยและที่ตอตตี้ก็ฟันลิงคอขาดไปเลยสุดยอดระหว่างต่อยกับลิงลิงมันด่าตอตตี้ด้วยนะมึงเป็นใครโง่กูเป็นลิงลพบุรีนะควายนะมึงเอาเหรอเอากูตายควายทำไมลิงลพบุรีมันโหดจังเลยมันด่าคนได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยลิงที่นี่และไม่นานนักตอตตี้ก็ได้ฟันลิงลพบุรีตายโหงหมดเกาะไปที่เรียบร้อยฮะจบภารกิจกวาดล้างลิงลพบุรีแต่ลูกพี่คาร์บอยบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ลิงนะน้องมันมีกอริลลาด้วยโอ้ยตอตตี้อยากรู้ซะแล้วว่ากอริลลาเป็นยังไงตอตตี้วิ่งไปดูเลยดีกว่าและนี่คือครั้งแรกที่ตอตตี้เจอกับกอริลลาซึ่งมันจะตัวใหญ่กว่าลิงนิดนึงแต่หน้ามันจะใหญ่กว่าและมันก็ต่อยแรงกว่าด้วยโอ้อุกะอุกะอุกะ เสียงมันน่ารักมากเลยตอตตี้ไม่อยากจะข้ามหรอกแต่มันเป็นภารกิจและต้องฆ่าทั้ง8ตัวนี่เป็นครั้งแรกที่ตอตตี้โดนกอริลลาชกต่อยกลายเป็นโกโก้คันนอนนิ่งไปเลยดีนะที่ตอตตี้นั้นเกิดใหม่ได้ เพราะเขานั้นเป็นเอเลี่ยนยังไงล่ะตอตตี้รู้สึกอยากได้ดาบใหม่ซะแล้วเพราะดาบเล่มนี้มันกากซะเหลือเกินมันเป็นคาตานะโง่ๆที่พ่อค้าหลอกขายมันมา เป็นเหล็กไม่แท้ซะด้วยและนี่เป็นครั้งแรกที่ตอตตี้เจอกับผู้เล่นคนอื่นนี่ตอตตี้อยากจะเข้าไปขอ fruit พีชสักหน่อยอยากรู้ว่าคนที่เขาใจดีเหมือนที่พี่เกเรซินนั้นเขาเคยเล่าไว้หรือเปล่าว่าคนที่นี่เขาจะมอบผลปีศาจให้กับนายทุกครั้งที่นายไปขอได้เลยลูกพี่เดี๋ยวผมจะลองไปขอเขาดูตอตตี้ไม่รอช้าตอตตี้เลยพิมพ์ไปว่า fruit พีช fruit พีชแต่เขาไม่ตอบเลยเหมือนเขาจะแน่นิ่งนั่งสมาธิอยู่หรือเปล่าตอตตี้ก็ไม่อยากรบกวนเขาเท่าไหร่งั้นตอตตี้ไปก่อนนะ
ภารกิจสุดท้ายนะน้องตอตตี้น้องตอตตี้ไปจัดการกอริลลาคิงให้หน่อยเขาเป็นราชาของเกาะนี้
ได้เลยครับลูกพี่เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันเองมันจะตัวขนาดไหนกันเชียวกอริลลาผมก็ตบมาแล้วแต่ระหว่างที่ผมเดินทางไปนั้นอยู่ๆคนที่ผมไปขอ fruit พีชก็มาทักทายผมด้วยการใช้สายฟ้าช็อตว้าวขอโทษทีนะสายฟ้ามันใช้อะไรกับเอเลี่ยนไม่ได้นะน้อง <laughs> โทษที fruit พีชหน่อย fruit พีชแต่ผมก็ไม่ลดละความพยายามผมก็ยังจะมาขอ fruit พีชเขาอยู่แต่เขาก็ตีผมรัวๆด้วยท่อแป๊บเฮ้ยพี่เอาท่อแป๊บมาจากไหนผมอยากได้แล้วก็ยังจะช็อตผมอยู่ก็บอกเลยว่าสายฟ้าทำอะไรผมไม่ได้นะผมอยากได้ fruit พีชยี่แล้วพี่คนนี้ก็พาจักรยานมาด้วยและอยู่ผมก็เห็นอะไรลอยมา <laughs> ผีสิง เมื่อกี้มันพญานาคผมตายเลยตอนที่รู้สึกกลัวมากเลยมาทำภารกิจแล้วก็รีบจบแล้วก็รีบออกจากเกาะนี้ดีกว่าผมว่าเกาะนี้มันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วซึ่งลูกพี่กอริลลาตัวนี้มันบอกว่า
ฉันน่ะเคยต่อยเกเรซินตายมาแล้วนะนายรู้ไหม
เฮ้อตอตตี้ไม่เชื่อหรอกแต่พอมันทุบพื้นนั่นแหละตอตตี้เชื่อเลยว่าเกเรซินต้องเคยตายด้วยหมัดไอ้ตัวนี้มาแล้วอย่างแน่นอน
ลูกพี่คนนี้ก็เก่งจริงๆหรือว่าเขาเก่งกว่าเกเรซินอีกนะใครรู้ช่วยบอกหน่อยช่วยคอมเมนต์ที
ตอตตี้นั้นได้สู้กับเขาอยู่นานมากแต่แล้วตอตตี้ก็จัดการเขาได้ฮะไม่ได้เก่งอะไรหรอก มันแค่ขี้โม้เท่านั้นแหละระหว่างที่ตอตตี้กำลังฟาร์มลิงอยู่นั้นตอตตี้ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยเย่เขาจะมาช่วยเรา ตอตตี้นึกว่ามันจะย่างผมแดกแต่ที่ไหนได้มันซัดบอลใส่ลิงสงสัยอยากกินกอริลลาย่างเดี๋ยวตอตตี้ช่วยเองไม่นานนักเราสองคนก็จัดการลิงตัวนี้ได้อย่างสบายสบายอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นเฮ้ยสุดยอดไปเลยเพื่อนนายใช้ผลปีศาจได้นี่นาตอตตี้กระโดดลาบอกลาเพื่อนใหม่แล้วก็มุ่งหน้าไปที่เกาะต่อไปตอตตี้มุ่งหน้ามาที่เกาะบากี้และถึงเวลาที่เราจะฟาร์มกันที่นี่แล้ว quest ที่นี่บอกให้ตอตตี้นะจัดการโจรสลัดหน้าโง่พวกนี้8ตัวซึ่งมันใช้ดาบ cutlass เหมือนกับที่ตอตตี้ใช้ในตอนแรกเลยแต่ดาบมันเหมือนจะแรงกว่าตอตตี้เยอะมากตอตตี้เลยทนไม่ไหวขยันฟาร์มจนเลเวล37และมีเงินถึง 12,000 มาคุยกับพ่อค้าพ่อค้าเลยหลอกขายดาบให้ตอตตี้อีกแล้วฮะเป็นดาบคาตานะ2เล่มทีนี้ตอตตี้ก็ถือดาบ2เล่มแล้ว นี่มันลูกน้องโซโลชัดๆนี่ความเท่ของตอตตี้เป็นไงเท่ไหมทุกคนนี่ฟันเร็วขึ้น 1,000,000% นี่เป็นไงล่ะพวกนายฟันข้าไม่เข้าแล้ว <laughs> นี่เลยฟันจับๆตอตตี้ฟาร์มโจรสลัดจนหมดเกาะและมาฟาร์มตัวด้านหลังต่อเหมือนเขาจะใช้สากกระเบือจากแม่เขาหรือเปล่าทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นอันนี้ไม่เรียกกระบอกและนั่นมันสากกระเบือชัดๆเฮ้ยมันตีตอตตี้เจ็บมากเจ็บขนาดไหนถามใจเธอดูมันตีตอตตี้เกือบตายโอ้โหหัวแทบแบะด้วยสากกระเบือเล่มนี้และตอตตี้ก็ตายลงและตอตตี้ก็ได้เจอกับเพื่อนใหม่ที่มาโดยบังเอิญอีกแล้วเหมือนเขาจะมาช่วยเราหรือเปล่านะเฮ้ยขอบคุณมากเลยนายนายมาช่วยเราใช่ไหมแต่จริงแล้วไม่ใช่เลยเขามารบกวนเราเขามาบูลลี่เราด้วยการตบมอนตายให้หมดโดยไม่ให้ตอตตี้ได้ฟาร์ม กูจะร้องไห้สักวันหนึ่งถ้ากูเก่งเมื่อไหร่กูจะมาฆ่ามึงและกูจะจำชื่อมึงไว้ไอ้บักดำและนี่คือครั้งแรกที่ตอตตี้ได้เจอกับบากี้แต่ตอตตี้ก็รู้ว่าเฮ้ยเราไม่สามารถเอาดาบฟันมันเข้าได้เพราะไอ้ตัวนี้มันใช้ผลแยกส่วนชิบหายแล้วแล้วเราจะทำยังไงตอตตี้ยังเสือกที่จะเข้าไปสู้กับมันทั้งที่รู้ว่าแม่งก็ตายอยู่ดีใช่แล้วครับอย่าไปหาสู้กับมันถ้ามึงใช้ดาบและนี่เป็นครั้งแรกที่ตอตตี้เจอกับเผ่ามังกรฟ้าฮะเขาสามารถลอยบนกลางอากาศได้แล้วก็ฟาร์มมันได้อย่างง่ายดายทำไมตอตตี้ไม่ได้เกิดมาเป็นเผ่ามังกรฟ้าบ้างตอตตี้จะได้ฟาร์มเหมือนเขาแบบง่ายดายโดยที่มอนก็นั้นเข้ามาหาเขาโดยทันทีสุดยอดเลยผมขอฟาร์มด้วยนะพี่นะตอนนี้2ดาบของตอตตี้สามารถใช้ได้2 skill แล้วฮะว้าวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า skill ทอร์นาโด ไม่เฟี้ยวเลยตอตตี้ว่าไปซื้อสากกระเบือดีกว่าไปซื้อกันเลยพ่อค้าครับขอสากกระเบือจากแม่หน่อยราคาเท่าไหร่ครับ 25,000 เลยเหรอทำไมแพงจังเลยนี่ไงผมมีสากกระเบือเหมือนพี่แล้วแล้วผมก็ทุบเลยว้าวเฮ้ยมันแรงมากเลยนะถึงมันจะตีช้าก็เถอะแต่มันโคตรแรงทุบตายตัวแตกสลายไปเลยตอตตี้มุ่งหน้ามาที่เกาะทะเลทรายเพื่อจะมาฟาร์มต่อที่นี่เฮ้อได้เวลาสากกระเบือออกรบพี่ครับเคยเห็นสากกระเบือของผมไหมผมทุบถึงมันจะทุบช้าแต่ทุบโคตรแรงเลยนี่ ตอตตี้ทุบจนได้2 skill มาเป็นที่เรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนกันเชียว skill ของกระบองอันนี้มันน่าจะเจ๋งโคตรไปเลยมาดูดินี่เป็นการเหวี่ยงกระบองรัวๆโอ้ยหนักขนาดนี้ตอตตี้มันเหวี่ยงได้ไงวะเนี่ยดีนะที่มันเล่นกล้ามมาจากอวกาศตอตตี้ฟาร์มจะเลเวล92แล้วฮะตอนนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆกระบองอันนี้และระหว่างที่ตอตตี้กำลังเดินทางไปที่เกาะต่อไปตอตตี้ก็เจอกับสมบัติและเจอกับรูมรณะอันหนึ่งตอตตี้ไม่รอช้าลองลงไปเลยฮะเผื่อจะเจอ monster สุดร้ายกาจซ่อนอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ แต่ที่ไหนได้เราก็เจอกับทางตันและเจอกับบังที่ชื่อว่าบังฮาซันเขากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็บอกว่านายเนาะค่อยกลับมาแล้วกันเนาะ <laughs> ตอตตี้ก็งงว่าอะไรและทำไมบังถึงมาอยู่ที่นี่ได้ <laughs> บังสร้างบ้านอยู่ใต้นี้เหรอตอตตี้มุ่งหน้ามาที่เกาะหิมะนั่นก็คือเกาะต่อไปที่เขาจะฟาร์มจนถึงเลเวล120 กว่ากันเลยทีเดียวและที่นี่ก็มีดาบเล่มใหม่ให้ตอตตี้ได้ใช้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าดาบนั้นคืออะไรนั่นก็คือ triple คาตานะกับท่อแป๊บนั่นเองราคา 60,000 กันเลยทีเดียวทำไมแพงจังเลยไหนขอดูท่อแป๊บสิ โอ้โหราคาเป็นแสนเลยตอตตี้ว่าเราเอา3ดาบก่อนละกัน3ดาบน่าจะเฟี้ยวกว่าเยอะเลยไหนขอดูดิว้าวโคตรเท่ ไหนขอดูดินี่มันก๊อปปี้โซโลชัดๆไหนขอฟันดูดิจับจับโอ้ฟันโคตรเร็วแต่ damage ก็เบาลงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วฟันฟันนี่อุ้ยโคตรเท่ตอตตี้ใช้3ดาบนี้จะได้ skill แรกแล้วและนี่คือมอนที่ตอตตี้คิดว่ามันน่าจะแปลกที่สุดในเกมนี้แล้วก็ว่าได้ทำไมหน้าตามันตลกจังเลย <laughs> และตัวมันก็เล็กนิดเดียวและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ตอตตี้จะไปจัดการเยติแล้วฮะ <laughs> เกเรซินบอกว่าตัวนี้นะระวังมันอัดตูดด้วยเพราะมันชื่อเยตูด <laughs> ตกลงมันชื่อเยติหรือเยตูดไหนมาดูดินี่ตอตตี้ก็ใช้ skill slash ไปเลยแล้วก็ฟันฟันโอ้โหมันตีแรงเหมือนกันเนี่ยมันเป็นญาติกับกอริลลาคิงหรือเปล่าน่าจะใช่แน่เลยแต่น่าจะคนละพันกันตอนนี้ตอตตี้ก็ฟาร์มจนเลเวล120แล้วเกเรซินโทรมาบอกว่าอย่าลืมไปหาลุงเลลี่ด้วยเขาอยู่ในถ้ำนี้แหละเขาจะขายฮาคิให้กับเราสวัสดีครับลุงลุงคือลุงเลลี่หรือเปล่าเกเรซินเขาบอกว่าให้ผมมาซื้อฮาคิที่นี่ใช่แล้วจ้าหนุ่มนี่เลยมีทั้งสกายเปียมีทั้งฮาคิเลยนี่ราคาถูกๆเอง10,000 เดียวแต่ถ้าอยากได้ฟรีแล้วก็หันตูดมา ไม่เอาดีกว่านี่โอ้จ่ายมาเลยก็ได้100,000มาเกเรซินมันไม่เคยบอกตอตตี้เลยว่ามันต้องจ่ายเงินด้วยนึกว่าฟรีแต่ตอนแรกเกเรซินมันก็บอกว่าได้ฟรีนะมันได้มาจากวิธีไหนกันหรือเปล่าตอตตี้มุ่งหน้ามาที่เกาะกลางเขาเรียกว่าโลกทาวและตอตตี้ก็เจอกับ นั่นตัวอะไรทำไมประหลาดจังเลยแต่ตอตตี้ขอ set spawn ที่นี่ก่อน <laughs> อยากจะสู้กับมันเหลือเกินเห็นดาบแล้วมันเท่เหลือเกินตอตตี้อยากได้มาสู้กับเราหน่อยดินายได้เลยได้เลยนี่นายชื่ออะไรอ่ะนายไม่ต้องรู้ชื่อเราหรอกเดี๋ยวนายก็ฆ่าเราตายแล้วและด้วยความร้ายกาจของตอตตี้ด้วยพลังของเขาก็จัดการกับไอ้ฉลามบุกสู้ชีวิตนี่ได้แต่ก็ไม่ได้ drop อะไรเลยตอตตี้ใช้3ดาบจนใช้ skill ได้หมดทั้ง2 skill เรียบร้อยแล้วถึงเวลาแล้วฮะที่ตอตตี้นั้นจะต้องไปใช้ท่อแป๊บอัคคีไม่เชื่อก็ต้องเชื่อท่อแป๊บอันละแสนนั้นมีอยู่จริงราคายังแพงนี่หรือนี่ท่อแป๊บว้าวโอ้ยนึกว่าที่คุยโทรศัพท์ตอตตี้ไม่รอช้ามุ่งหน้ามาที่เกาะมารินฟอร์ดนะฮะที่นี่มีผู้บังคับบัญชาที่ใช้2ดาบแต่มันจะสู้ท่อแป๊บเราได้ยังไงตอตตี้ไม่รอช้าเหวี่ยงปั๊บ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 แต่ที่ไหนได้อะท่อแป๊บนี่มันฟันช้ามากๆ <laughs> ตอตตี้ตายเลยแต่ยังไงยังไงตอตตี้นั้นก็สู้มันได้อยู่ดีโอ้โหบอกได้เลยว่าสู้ทีหนึ่ง กว่าจะตายนานมากๆและตอตตี้ไปได้ยินมาว่ามันมี NPC ลับอยู่แถวนี้ที่จะขายผ้าคลุมให้กับตอตตี้ตอตตี้จะได้มีของใส่สักทีตอตตี้ก็ตามหาอยู่ตั้งนานว่าอยู่ที่ไหนตอตตี้เลยถามคนแถวนี้เขาบอกว่านี่เลยมันอยู่ที่เสานี่แหละน้องขึ้นไปเลยและตอตตี้นั้นก็มีวิชาโซที่ซื้อมาจากลุงเลลี่เรียบร้อยแล้วฮะเดินทางแบบสบายๆนั้นเราไปลงไปเลยละกันนี่เราเจอกับนี่เลยลุงแจ็คสเปโร่อ้าวน้องมาทำไมเนี่ยพี่ขายผ้าคลุมให้เอาไหมอันละ50,000เพิ่ม stamina แล้วก็เพิ่ม <laughs> melee ด้วยนะเอาเปล่าแต่ด้วยความที่ตอตตี้ไปแล้วเงินไม่พอก็เลยกลับไปฟาร์มมารอบนึงแต่ตอนนี้เงินพอแล้วก็เลยกลับมาซื้อผ้าคลุมอันนี้ไหนมาลองดูที่พี่ขอซื้อเลยละกันนี่เลยผ้าคลุมไหนลองใส่ดูดิป้าบเข้าไปว้าวเพิ่มโคตรเยอะเลยใส่แล้วมีพลัง <laughs> ตอตตี้ชอบและที่สำคัญไอ้ฉลามนะมันโทรนัดตอตตี้บอกว่าฉันอยากจะสู้กับนายอีกมาสู้กับเราอีกได้ไหม ตอตตี้ก็ไม่ปฏิเสธคำขอร้องของเขากลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งและผลก็ยังคงเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ไอ้ฉลามนี่บอกว่าถ้านายชนะฉันได้ฉันจะให้ดาบเล่มนี้ไปเลยตอตตี้ก็เลยทุบไปและตอตตี้ก็ได้มาแล้วฮะดาบนี้ว้าวมันคือดาบปลาฟันฉลาม <laughs> โคตรเท่ ถึงเวลาที่ตอตตี้จะมุ่งหน้ามาที่เกาะต่อไปนั่นก็คือเกาะลอยฟ้าหรือว่าสกายเปียนั่นเองเกเรซินบอกว่าเกาะนี้ขึ้นยากมากแต่มันขึ้นยากตรงไหนเพราะว่าตอนนี้ที่นี่ได้ข่าวว่าสร้างบันไดไม้เรียบร้อยแล้วโอ้ยแปลว่าสมัยเกเรซินมันยากลำบากจริงๆสินะแต่สมัยเรานี่มันสบายจริงๆมีบันไดให้เรียบร้อยอนาคตกูน่าจะสร้างลิฟต์เดินขึ้นมาแบบสบายๆโดยไม่ต้องใช้แก๊ปโปเลยด้วยซ้ำแม่สมัยเรานี่มันดีจริงๆดีแล้วที่เรามาเล่นตอนนี้เฮ้อแต่แล้วตอนที่กับเจอกับพวกมังกรฟ้าอีกแล้วฮะอยู่ๆเขาก็ดำดินได้ด้วย เขาใช้ผลอะไรกันนี่และที่นี่ก็มีดาบขายด้วยทั้งสองเล่มเป็นดาบอะไรก็ไม่รู้ราคาทั้ง400,000และอีกเล่มหนึ่งมีชื่อว่าบีสโตเป็นดาบของลุงหนวดขาวราคา1 ล้านเราว่าเรามาเจอกัน part หน้ากันดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กับตอตตี้ด้วยนะครับผู้ชมไปแล้ว
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป